เอ็มหอมมันเน่าแล้วนะเอ็ม
ไม่เน่า
มันเขียวอะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใช้ได้เหรอ
เหมือนพระยิ่งนานยิ่งมีราคา
งั้นเหรอ
ไม่เที่ยง
ให้มันแน่นะ
ถ่ายในท้องนี่ไม่ปันว่า ถือทัพพีแต่ก็ใน ท้องพ่อท้องแม่ เนี่ยลั่นเนี่ย
เนี่ยนะ งั้นเชื่อไหม ราวนม ย่างหรือทำอะไรเอ็มวันนี้ย่างทำอะไร
อย่างน้ำตกทั้งนั้นนะ
น้ำตกเหรอ
จากกุโนแก๊งซองว่าไป
อืม
เหลือทิ้ง
แม่เหลือทิ้งนี่ เออพี่ปลาไหลไม่ได้ถ่ายน้องถ่ายท่านตรงไหนนะ ทำเลย พริกเจียว หอม
พริกกะเหลียง
ไม่กระเหลียงก็เหลืองอะบ้านยีนู
คือ ไม่ใช่บ้านยีนูมึงพูดไปเรื่อย
มึงจะไปโกหกผู้บริโภคเขา
ซื้อจากบ้านยีนูเหรอ
กระมังก็ต้องนี่ด้วยนี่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 
แตกลาวหมด
นี่นี่นี่
มีน้ำยาปะพนุ่ง100 ปี
ยางล่อดิ เนาะยางเลยเนาะ
เออ
ขาแล้วก็ยาง
เออมันไม่เน่าอะ
ถ้ามันต้องทำอะไรได้ละยางอะ
น้ำปลาลงไป
ขาตัวยาง
น้ำปลานี่จากไหน
จากตลาด ตลาด นี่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 
นี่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 
นี่สูตร แต่จะให้รสชาตินี้ต้องกำมังแตกขนาดนี้ด้วย
แล้วพลาสติกที่มันลอกอยู่อะ
ไม่กูลอกออกมาไปแล้ว
เออ
นี่ผู้ช่วยเชฟว่าไง นี่แสดงตัวหน่อยนี่นี่
ผู้ช่วยเชฟล้างปลาไหลอยู่
เอาผักชีไปล้างน้ำที่
ตายไปแล้วมั้ง
เนี่ยวันนั้นก็หนีบนี่แหละ ตกขี้ดินหมดเลย แต่ยังทำอยู่
ยังทำนิสัยเหมือนเดิมอยู่ นี่ครับ
เฮ้ยไม่ได้ทำมังไงนี่
พันสี เออ อะไรก็ได้ นี่
เขาจะหาว่า
ขนาดเล็กธรรมดายังเอามาทำมิดเลย
มองดูแล้วสักนับวันยิ่งสกปรกไอ้พวกนี้
เฮ้ยใดเนี้ย สุกแล้ว
ทุกหายเลย
ลองชิมไหม ไง
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้
ปลาบุรีปลาฉีด
ใช่สิ
ที่ไรอะ
พันสีด้วยฮะ
ทำไมไม่
ที่ไหนมั้งเนี่ยตรงหลังบ้านตานี่เหรอแล้วก็ น้อยกว่าไหม
อืม อืม อร่อยแล้ว
หลังบ้านพี่เหล็กก็เหรอ
รอมันใช่
กรอบ
อ๋อข้างของนี่เหรอ
กรอบนอกดิบใน
อ๋อข้างของก็ละอ๋อโอเคผมจะได้
ถูกไหมเสียงน้อง กินจะกินกันดีๆนะจะไปดูดนิ้วนะ อร่อยเกินเข้ามาจะดูดนิ้วอีก
มีคนพัดเพชรนกกินได้เปล่า
เหนียวเนี่ยพี่เสือ เหนือนะไม่ใช่น้ำลาย บอกไปก่อนไม่ได้หาซกมก
บึก
ไม่ใจใครจะไปใส่ทั้งต้นเรา จะไป
บึกบึกบึก
ทำตรงทำตามแล้วก็ ดูดนิ้วกันไม่ไหว
ดูดนิ้วโป้โอ้ย
โอ้ย
พักลงไม่เป็นไร ขนมเรื่องเครื่อง เป็นไงเป็นไง
ไปไงเลยวะ
รักผู้ชายคนนี้
เป็นไง
ได้
เอาได้ไหม
ลืมถึงว่า ไม่อร่อยเลย
โอ้โห
กินมา
มึงเอ้ย
กินสิ่งนี้นะน้อย โอ้โหเปียกน้ำเขาเลยอันนี้เนาะมานี่เนาะ เนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเลย เสียง
เสียงที่คุ้นเคย นี่ ลงไป
ไหลลงไปไหลลงไปไหลลงไป
ปืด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 
ควบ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 
ตึก